สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า HONDA CB หกห้าศูนย์ F ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียง หมื่น ต้นๆเท่านั้นครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมานี่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ จอเดินไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับคันนี้ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ นี่กุญแจให้มาครบ สอง ดอกครับ หัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยครับ แผงข้อบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอย ตุ๊กตาแฮนด์เดิมโลโก้อยู่ครบ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอดต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์มือเบรกยังคงเป็นของเดิมครับ ไม่คดไม่งอแน่นอน กระปุกน้ำมันเบรกครับ ไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่ง ตัวสอดต่างๆ ไม่มีละลางครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวยครับ แทบไม่มีรอยครับ ตัวถังไม่มีต้องบอกว่าไม่มีรอยขนแมว ไม่มีบุบลักยิ้มครับ มีสติ๊กเกอร์กันถังลายคาร์บอนมาให้ด้วย เบาะนั่งไม่มีขาด ไม่มีรูครับ เป็นหนังเดิมครับ ที่จัดด้านท้ายเดิมสวย ไม่มีรอย มาด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งครับจากโมทีฟ โคมไฟหน้าเดิมครับ สวยใสครับ มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยครับ อ่ะขอไปครับ ขอไปครับ ไม่ใช่ เป็นคราบน้ำนะฮะ นี่ครับ สวยใสเหมือนใหม่นะครับ แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมนะฮะ โคมไฟ อ่ะ นี่ครับ บังโคลนหน้าเดิม ไม่มีแตกร้าวนะฮะ ยางด้านหน้าครับ จาก Pirelli นะครับ Rosso ทู นะครับ สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบล้อด้านหน้าครับ เป็นสีเดิม สติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งแน่นอน จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อ่ากระบอกโช้คด้านล่างครับ นี่ไม่มีรอยหินรอยระเบิดสไลด์นะครับ คาลิปเปอร์เดิมสวยไม่มีรอยนะครับ กาดหม้อน้ำแต่งครับคันนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ คอท่อด้านล่างสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างนะฮะ แฟลลิ่งด้านขวา สติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาด หลุดล่อนแตกร้าวแน่นอนครับ ฝาวาล์วสวย ไม่มีรั่วซึมครับ ไม่เคยเปิดนะฮะ กันล้มแต่งแบบตรงรุ่น แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับ พักเท้าด้านขวาครับ ยางเต็ม เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะ จาก Akrapovic นะครับ เป็นงาน slip-on นะฮะ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับเดินเรียบไม่มีสะดุดนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานจานเบรกด้านหลังครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังครับสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเคยนะครับคันนี้เป็นยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นะฮะนี่คือ หมื่นสามพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนไฟท้ายสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมนะครับคันนี้ครับนี่ฮะขาวใสเหมือนใหม่ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยนะครับไม่มีเก็บงานพักเท้าด้านซ้าย ยางเต็มครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายดูครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วฝั่งซ้ายสวยไม่มีรั่วซึมแน่นอนครับให้ดูเฟรมก่อนนี่เฟรมเดิมขาวสวยครับเป็นสีเดิมนะฮะ สวยใสเหมือนใหม่ครับ สไลดิ้งด้านซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวแน่นอนครับหน้าเครื่องฝั่งซ้าย มาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรถสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาเลยนะฮะเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสี่พัน บาทครับฟรีทุกอย่างค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งทั่วประเทศค่าโอนเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นรถได้ทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นตอนนี้ครับเรามี รับประกันเครื่องยนต์ครับขยายไปถึงหนึ่งปีฮะถ้าคุณสนใจครับรีบมาฮะ Thunderbike นนทบุรีแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ